เรียบร้อยพร้อมนะคะ เรามาดูกันค่ะ เรื่องราวของพระนะคะ การไหว้พระสิบวัดศรัทธาและความเชื่อแห่งเมืองอ่างทองนะคะ จังหวัดอ่างทองก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ที่เดินทางง่ายนะคะ เที่ยวได้ ทั่วครบเลยทีเดียวนะคะ สิบวัดแห่งศรัทธาของ เมืองอ่างทองเนี่ยนะคะ ที่แรกเนี่ยก็คือวัดต้นสนนะคะ วัดต้นสนเนี่ยนะ ถ้าหากเราไปไหว้พระนะคะ สัมผัสศรัทธาพระหัตถ์ขวาค่ะ มือขวาของพระเนี่ยนะคะ แล้วก็สัมผัสหัวใจพระพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อสมเด็จพระศรีเมืองทองวัดต้นสน ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ไปไหว้พระแล้วเราจะไป สัมผัสมือขวาของของพระพุทธรูปองค์ใหญ่อะที่ที่อยู่ใน ในวัดต้นสนนะคะ ชื่อสมเด็จ พระศรีเมืองทองนะคะ จังหวัดอ่างทอง อืม เคล็ดลับนะ มีเคล็ดลับด้วยคุณผู้ฟังนะคะ ให้ ให้หน้าผากของเราเนี่ยสัมผัสที่พระหัตถ์ขวา พระหัตถ์ก็คือมือ มือของพระนะคะ สองมือวันทานะ สองมือพนมนะคะ องค์หลวงพ่อสมเด็จพระศรีเมืองทอง เรืองรองอาราม พระพุทธรูปโลหะทองเหลืองสูงใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ สูงถึง สิบเก้า เมตร สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ พร้อมสัมผัสปิดทองหัวใจพระพุทธเจ้า ขอพรหลวงพ่อการงานการเรียนเจริญก้าวหน้านะคะ สอบผ่านทุกวิชาจิตใจแกร่งกล้า ไม่นำพาต่ออุปสรรคใดๆ ค้าขาย ง่ายนะคะ เงินทองหลั่งไหล มาเทมานะ สั่งสมสมญาพระศรีเมืองทอง บูชาหัวใจองค์พระจอมไตรหายเจ็บหายไข้แข็งแรงผ่องใส ตลอดกาลนานเทิน โอ้นะ ไปกันอยู่ในเขตของอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งค่ะ วัดชโยวรวิหารนะคะ สัมผัสศรัทธาบนฝ่าพระบาท และห่มผ้าองค์หลวงพ่อโตพระมหาพุทธพิมพ์ วัดชโยวรวิหาร ตำบลชโย อำเภอชโย จังหวัดอ่างทองนะคะ เคล็ดลับมีเช่นนี้ค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังนะคะ ก็คือคุกเข่านะคะ ก้มกราบสัมผัส วันทาฝ่าพระบาทขวา องค์หลวงพ่อโต พระมหาพุทธพิมพ์ พระพักตร์ยิ้มแย้ม สร้างโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีผู้เปี่ยมด้วย ธรรมบารมีเป็นพระศรี พระศาสนานะคะ พร้อมถวายห่มผ้าพระไตรจีวร ขอพร หลวงพ่อท่านอธิษฐานดวงจิต เพ่งพินิจพิจารณากฎไตรสิกขา พาจิตใจผ่องใสมีทุกอันใดฝากไว้กับพระ เกิดหิริโอตตัปปะละบาปละกรรม เกิดธรรมชโยหลวงพ่อโตยิ่งใหญ่ไพศาล มีชัยทุกการภัยพานแพ้พ่าย กิเลสเลือนลางจิตใจผ่องแผ้ว ดั่งแก้วเจียระไนสว่างสดใสทุกกาลนานเถินนะ ทุกการเถิน ทุกการเทินนะคะ อีกวัดหนึ่งวัดจันทรังสีคุณผู้ฟังนะคะ สัมผัสศรัทธาพระลูกแก้ว หลวงพ่อสดวัดจันทรังสีตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองค่ะ เออ ยังไม่เคยไปเลยเนี่ยวัดจันทรังสี ไม่เคยไปไหว้พระสักที เคล็ดลับนะคะ กราบหลวงพ่อสดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ ทุกทั่วทุกคามเขตนับถือศรัทธา สัมผัสลูกแก้วแวววาวสว่างใส บันดาลจิตใจสว่างใสดังแก้ว เสริมพลังชีวิตนิมิตธรรมกาย ปลายทางมรรคผล พระมงคลเทพมุนีขอให้มั่งมีโชคดีมีชัย ค้าขายร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน ผู้คนเมตตา สุขภาพกายาแข็งแรงทนทาน บันดาลความสุขไร้ราคีทุกข์ ทุกกาลนานเทินนะคะ นี่ อีกวัดหนึ่งค่ะ วัดบ้านพรานนะคะ สัมผัสศรัทธาพระเพลา องค์หลวงพ่อไกรทอง วัดบ้านพราน ตำบลศรีพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง เคล็ดลับมีแบบนี้ค่ะ นำมือทั้งสองเนี่ยนะ สัมผัสวันทานะ พระเพลาตักหน้านะคะ พระเพลาตักหน้าเนี่ย ข้างหน้าพระเนี่ยนะคะ หลวงพ่อไกรทองมีความ มีความหมายว่าผ้าไตรเหลืองทองเรืองรองผ่องผุดมาตั้งแต่ยุคทวาราวดีมากกว่าพันปีนะคะ มีมากมีเรื่องราวค่ะ ชา- ชาวแสวงหาเนี่ยสร้างด้วยศิลาแลง แหล่งอารยธรรมเก่าแก่โบราณนะคะ หลวงพ่อไกรทองแห่งวัดบ้านพรานศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เรืองฤทธิ์บันดาล ราชการก้าวหน้านะคะ การเรียนสำริดไม่ติดไม่ต้อง ขัดข้องใดๆผู้คนสรรเสริญ เจริญด้วยลาภยศถาบรรดา ทำมาค้าขึ้น นอนได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ไม่แคลนไม่ขาด แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจ็บไม่ไข้ แข็งแรงแจ่มใสตลอดกาลนานเทิน โอ้โห แต่ละที่ มาที่วัดม่วงกันบ้างนะคะ สัมผัสศรัทธา พระหัตถ์ขวา องค์หลวงพ่อใหญ่วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ เคล็ดลับมีแบบนี้คุณผู้ฟังนะคะ นำมือทั้งสองเนี่ยสัมผัสวันทานะคะ พระหัตถ์ขวา องค์หลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปสูงใหญ่ที่สุดในประเทศ สูง เก้าสิบห้า เมตร ปรากฏอยู่ในฉากแรก ขึ้นต้นเพลงชาติไทยที่เปิดเป็นประจำทุกๆเช้าค่ำ เป็นที่จดจำของปวงชนชาวไทย ขอพรหลวงพ่อใหญ่ช่วยดลบันดาล การงานรุ่งเรือง โภค โภคทรัพย์มากมาย ค้าขายร่ำรวยเจริญด้วยลาภยศ ขึ้นตำแหน่งใหญ่ สมนามหลวงพ่อใหญ่จงสมหวังในสิ่งที่มุ่งหวังและตั้งใจไว้ทุกกาลนานเทินสาธุ เออ สามครักไปบ่อยนะคะ นี่ ไปไหว้พระนะคะ พาแม่ไปครั้งนู้นด้วยนะ อีกวัดหนึ่งคุณผู้ฟังวัดสี่ร้อย วัดสี่ร้อยเนี่ยนะคะสัมผัสศรัทธาหน้าพระบาท หลวงพ่อ องค์หลวงพ่อโตปางป่าเลไลวัดสี่ร้อยตำบลสี่ร้อยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองพี่เวียงอยู่นะคะที่นี่ ตำบลสี่ร้อยเนาะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะคุกเข่าก้มกราบสัมผัสวันทาตรงหน้าพระบาทตรงเท้าเลยนะ หลวงองค์หลวงพ่อโตปางป่าเลไลปวงชนร่วมใจสร้างไว้ศรัทธารำลึกวีรชนคนวิเศษชัยชาญขุนรองปลัดชูผู้แกล้วกล้าหาญพากองอัฐมาศถึงสี่ร้อยนายรบจนตัวตายที่อ่าว ว่าขาวประจวบคีรีขันธ์วีรกรรมยิ่งใหญ่ลูกหลานจำไว้ขุนรองปลัดชูหลวงพรหลวงพ่อโตปางป่าเลไล โดนบันดาลให้ค้าขายร่ำรวย ขายทางขายที่ขายดีขายคล่องผู้คนหมายปองเมตตาค้ำจุนเกื้อกูลหนุนนำเดินวนสามรอบใต้ฐานองค์พระบูชารัตนะแก้วสามประการอธิษฐานดลจิตพิชิตใจตนละพ้นกิเลสอย่ามีเพศภัยเพศเหตุร้ายอันใดสุขกายสุขใจสุขเกษมสันทุกเมื่อเชื่อวันทุกกาลนานเถิน โอ้ มาถึงวัดขุนอินทร์กันบ้างนะคะ วัดขุนอินทประมูลค่ะสัมผัสศรัทธาฝ่าพระบาท องค์หลวงพ่อนอนพระพุทธสายญาติวัดขุนอินทประมูลตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เคล็ดลับมีดังนี้คุณผู้ฟังนะคะนำสองมือค่ะสัมผัสวันทาบนบ่าบนฝ่าพระบาทเท้าที่ที่ท่านนอนเนี่ยนะคะ องค์พระพุทธสายญาติสมัยสุโขทัยยาวที่สุดในประเทศกว่าห้าสิบเมตร ขอจงทำใจให้เป็นกุศลบนดวงจิตสนิทนิ่งเพื่อพิจารณาความจริงแห่งโลกล่าพร้อมรำลึกนึกถึงคุณบารดาบิดาครูบาอาจารย์ก่อเกิดเป็นปาฏิหาริย์โดนใจโดนจิตชีวิตยืนยาวอายุวัฒนมงคลเปี่ยมล้นบารมีธรรม สมสั่งพระนามหลวงพ่อพระนอนยาวที่สุดในประเทศเจ็บป่วยหามีไม่เจ็บไข้อย่าหามีเจริญในตำแหน่งหน้าที่มั่งมีทรัพย์สินทุกถิ่นทุกที่ทุกกาลนานเทิน โอ้ยมาถึงวัดถนนกันบ้างนะไปนู่นเลยค่ะ สัมผัสศรัทธาตั้งไข่ องค์หลวงพ่อพระพุทธลำพึงวัดถนนตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังกราบองค์หลวงพ่อพระพุทธลำพึงแห่งวัดถนนผู้คนล่ำลือนับถือทั่วไทยสร้างขึ้นด้วยไม้แก่นจันทร์มงคล ลอยตามน้ำมาประชากล่าวขานตำนานตั้งไข่อธิษฐานจิตไว้ขอได้ทุกการขอลูกขอหลานของรักหล่นหายหลวงพ่อช่วยได้ตั้งไข่ให้ตรงขอโชคขอลาภหายเจ็บหายไข้หลวงพ่อช่วยได้ตั้งไข่ให้แม่นแห่งเดียวในประเทศทั่วทุกเขตคามผู้คนกล่าวขานไม่ซ้ำแบบใครตั้งไข่ตั้งจิตสมาธิแน่วแน่ไม่พ่ายไม่แพ้ในจิตใจตนภาคเพียรบำเพ็ญยากเย็นเท่าใดตั้งไข่ ก็ตั้งไข่ได้ถ้าใจนิ่งพอตั้งไข่สำเร็จหลวงพ่อบันดาลเกิดปาฏิหาริย์อธิษฐานสิ่งใดก็สำเร็จได้ไม่ขาดไม่พร่องไม่ลองไม่รู้มาลองกันดูทุกผู้คนเอ่ย มาถึงวัดป่าโมกกันบ้างนะคะ วัดป่าโมกวรวิหารค่ะสัมผัสศรัทธาฝ่าพระบาทขวาองค์หลวงพ่อโตพระพุทธไสยญาติวัดป่าโมกวรวิหารตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะเคล็ดลับมีดังนี้ค่ะนำมือทั้งสองเนี่ยนะคะสัมผัสวันทาบนฝ่าพระบาทพระพุทธไสยญาติองค์หลวงพ่อโตที่กล่าวขานกันว่ามีพระพักตร์งดงามสง่าที่สุดในประเทศสวยมากเลยนะคุณผู้ฟังนะคะ หลวงพ่อวัด ป่าโมกเนี่ยนะคะ และยังร่ำลือว่าเป็นพระพุทธรูปพูดได้นะปลอกบอกกล่าวตำรายารักษาโรคร้ายมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาขอพรหลวงพ่อช่วยดลบันดาลให้พ้นภัยพานมีชัยในทุกการชนะทุกคดีความศัตรูทั้งหลาย แพ้ภัยตัวเองโรคร้ายหายขาดปราศจากโรคาพยา พยาธินะคะ มีอำนาจบารมีธรรมหนุนนำเมตตา ทวยเทพเทวาปกปักรักษาตลอดมาและตลอดไปสาธุ มีโอกาสก็มาท่องเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองนะคะมาไหว้ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะทั้งสิบวัดกันได้นะคะก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะมาร่วมนะคะเดินทางมาเที่ยวกันได้นะคะที่จังหวัดอ่างทองของเราค่ะ